สวัสดีค่ะนี่ก็ได้มาถึงบริเวณวัดแล้วนะคะเนาะ ก็เขาก็สิได้มาเอาของลงกันนะคะ
ถือให้
ฮะไม่ใช่สิถือบ่ ยูทูบเบอร์รุ่นแก่นะวันนี้
เอานู่นมาอีกวันนี้
นั่งอันนั่นบอก เอาไป
อันนี้คือยูทูบเบอร์นะแต่นะคะ ถ่ายให้ลูกดู ยายนะ ให้ดูยาย ยายถ่ายไปให้ลูกชายดู พายายมาทำบุญที่วัดค่ะ
เอากล้องยายถ่ายให้หน่อยสิ กล้องป้าถอนนี่นี่
เอากล้องป้าถอนบอก
เออ อ้าว นี่กล้องแม่
ไปช่วยขนของก่อน
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ค่ะ ขนเสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวตั้ง แม่ตั้งอันวิดีโอให้ยายก่อน
เออ เดี๋ยวเรารอถวายนะคะเนาะ
จับหน้าตัวเองเหรอ เดี๋ยวถ่ายไปวะ
อันนั้นตัวเองก็ได้
ค่ะ
ตัวเองค่ะต้องไปทายข้างอื่น
ค่ะ ยาย <laughs> มาทีมงานกันกันนะคะนะมียายมีแม่ชมพู่มีบูมน้อยน้องหมวยแล้วก็ น้าไม้แล้วก็พี่ฟางแล้วก็ ชื่ออะไรเนาะ พี่มดนะคะมาด้วยกัน8 คนนะวันนี้นะคะ อันนี้
โอ
โอ้สวย้จัง
สวยสวยสวย ใครมาก่อนได้ก่อน โอ้ยทำไมเจ้าก็ได้กระเป๋าสวยเนาะ
อันนี้ตั้งเรียงกันเลยบอน้องหมวย หรือว่า
เดี๋ยวเวลาเราแกะก็แกะทีละกล่องละป้า แต่ว่าหนูจะแกะขนมพวกเนี้ยใส่ลังให้น้อง
บอ อ๋อ ค่ะ
กระเป๋าก็สวย
ถุงกระดาษถุงกระดาษยาย
คนแจกก็สวยคนมาแจกก็สวยคนมาแจกก็สวย
ถุงกระดาษสวย
กระเป๋าก็สวย น้ำใจก็สวยด้วย
เดี๋ยวเราจะได้มาแจกของด้วยกันนะคะเนาะ เดี๋ยวเขาดูน้องหมวยทำยังไง ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ แม่บันนี่เฮลแล้วก็แม่ FC ทุกๆคนนะคะที่หนูไม่รู้จักนะคะ ค่ะกราบขอบคุณทุกคนอ๋อไม่รู้จักว่าฉันที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะขอบคุณแม่ FC พี่บูมน้อยแล้วก็ ทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ